ทักทายสวัสดีครับพี่ๆเพื่อน คลิปวิดีโอของผมวันนี้นะครับ ผมจะมาแชร์เทคนิค การปรับหน้าจอให้มันเต็มขอบนะครับ ใน Emulator ที่พวกเรามักจะโหลดมาเล่นในเครื่อง ROG นะครับ ไม่ว่าจะเป็นRPS 3 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ryujinx หรือว่า Suyu นะครับ หลักๆของเราในวันนี้นะครับ สมมติว่า พี่ๆเพื่อนน่ะเพิ่งได้เครื่อง ROG Ally มา แล้วยังไม่มี hub ที่ต่อออกจอนะครับ หรือว่ามีคีย์บอร์ดบลูทูธนะ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ใช่ไหมครับ ที่ยังไม่มี แล้ว เพื่อนๆพี่ๆให้ใครที่รู้จักดาวน์โหลดโปรแกรมมา แล้วเป็นพวก ที่ต้อง เล่นแล้วหน้าจอไม่เต็มขอบนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะเปิด Ryujinx ขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับกับเกมLegend of Zelda นะครับ นะ ผมจะทดสอบให้ดูว่ามันไม่เต็มหน้าจอยังไงนะครับ นี่กดค้างขึ้นมาแล้ว กดตรงนี้ครับ เข้าไปในเกมเนาะ รอสักครู่นะครับ สำหรับใครที่จะเล่นเกมที่เป็น Emulator นอกนะครับ ผมแนะนำให้เปิด CPU Boost นะครับ เพราะว่า CPU Boost มันจะเร่งความร้อนของเครื่องก็จริงนะครับ แต่ว่ามันจะช่วยให้ภาพของเรา smooth ขึ้น เราจะต้องมาปรับไฟนะครับ ปรับเป็นระบบ manual นะครับ ปรับไฟให้มันต่ำเสมอนะครับ หรือว่าจะปรับตรงนี้ให้มันเป็น 30 ก็ได้ ปรับตรงนี้สุดก็ได้ครับ แต่ว่าเราต้องปรับให้เป็น 18 วัตต์ตรงนี้ สังเกตนะครับว่า ผมจะเปิดอุณหภูมิให้ดูด้วย ความร้อนอาจจะขึ้นนะครับ ตอนแรกๆอาจจะขึ้น แต่มันจะค่อยๆลดลงครับ เพราะเนื่องด้วย เกมของเรานั้น มันจะทำการประมวลผลนะครับ ให้มันมีความ เร็วความแรงแล้วก็แตกไฟล์ด้วย แรกๆอาจจะดูเหมือนอุณหภูมิมันขึ้น แต่หลังๆมันจะค่อยๆลดลงครับ มันจะเหลือแค่ 70 กว่า 60 กว่าก็มีนะครับ หากรู้สึกว่าเรากลัวความร้อนเราปรับตรงนี้ก็ได้ครับ ปรับเป็น 30 วัตต์ 30 วัตต์หมดเลย มันจะค่อยๆลดลงเห็นไหมครับ อันที่แรกนะหน้าจอไม่เต็มใช่ไหมครับ มาดูตรงนี้ครับ เราจะใช้ตรงที่เป็นปุ่มด้านหลังนะครับ ที่เป็น M1 M2 สังเกตตรงนี้นะครับ M1 M2 คุณปรับตรงนี้ให้เป็น gamepad นะครับสำหรับเล่นเกมนะ gamepad สำหรับปุ่ม gamepad ก็คือเราต้องกด M2 ครับ M2 แล้วกดปุ่มรับครับนี่ไงเต็มจอแล้วเห็นไหม สังเกตไหมครับว่ามันเต็มจอนะ มันจะไม่มีขอบด้านบนเห็นไหม ถ้าหากเรากดดีๆปรับดีๆนะครับมันจะเต็มจอให้เราอัตโนมัติ กดเหมือนเดิมครับแล้วก็กดกลับมา นี่กดอย่างนี้ให้มันเต็มจอก่อนนี่มันดึงมาเห็นไหม เต็มจอไหมครับ คุณต้องมากดตรงนี้ด้วยให้มันขึ้นขอบเต็มจอนะครับตรงนี้นะ มาครับมาเข้าประเด็นผมวันนี้นะผมจะมาสอนเลย สำหรับการใช้ปุ่มด้านหลังนะครับเพื่อปรับให้มันกดปุ่ม F11 นะครับ สังเกตตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า F11 เต็มหน้าจอนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ F11 เห็นไหมปุ่มเล็กๆเนี่ย เพราะว่าผมถ่ายด้วยหน้าจอนะมันก็เลยมองอาจจะไม่ชัดนะครับมันจะเขียนว่า F11 วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนตรงนี้ครับ เข้ามาที่Armory Case เนาะตรงนี้คุณสามารถกดปุ่มนี้ได้ครับ นี่สามารถเปิดมันจะวาร์ปมาตรงนี้เลยนะครับในการใช้ปุ่ม Gamepad นะครับนี่คือโหมด Gamepad แล้วก็โหมด Desktop นะครับ จำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า Gamepad ก็คือปุ่ม M2 ครับส่วน โหมด Desktop ก็คือ M1 ครับหลังจากนั้นเราเข้ามาตั้งค่าครับ แนะนำให้ออกจากเกมก่อนนะครับออกจากทุกเกมนะเพื่อให้มันเซตตั้งค่า setting อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้กดปุ่ม RT นะครับ RT นี่ให้เป็นปุ่ม F1 นะ จากนั้นเราไม่ต้องสัมผัสหน้าจอเรากดใช้เลยครับกดเข้าไปได้เลยในคีย์บอร์ดเรา ใครที่เจอตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ออกก่อนเนาะอุณหภูมินะ ตรงนี้ก่อน ตรงที่เห็นว่าเป็น gamepad นะครับ ไม่ต้องตกใจครับเข้ามาตรงนี้เข้ามาที่คีย์ผสมครับ ให้เลื่อนอันนี้เลื่อน ตรงนี้ได้เลยให้มาที่คีย์ผสมกดตรงนี้ คุณจะเห็นการตั้งค่าผมนะครับ มาโคร04ก็คือลำดับที่04นะครับ อันนี้คือผมใช้เพื่อกด ใช้พวกที่เป็น เป็ดเหลืองนะครับถ้าหากใครใช้โปรแกรมเป็ดเหลืองเนาะก็จะเข้าใจว่ากดปุ่ม Control แล้วก็ Alternate แล้วก็ปุ่ม S มันจะ3ปุ่มพร้อมกันนะครับสำหรับใครที่ไม่มีคีย์บอร์ดนะ วิธีใช้ก็คือตั้งค่าขึ้นมาก่อน1อันครับ เพิ่มนะครับเพิ่มโดยการกดปุ่ม X ครับเพิ่ม กด1ทีนะเพิ่มเห็นไหมเพิ่มแล้วมาโคร03แล้วก็เข้ามาที่ กดใช้ครับ กดใช้แล้วก็กดแก้ไขครับ นะ มันจะไม่เข้ามาที่แก้ไขเนาะแล้วต้องกด Y ครับเพื่อแก้ไขมันแก้ไขเห็นไหม หลังจากที่แก้ไขแล้วใช่ไหมครับมาโคร03นะคุณสังเกตตรงนี้มาโคร03ให้มาที่ F11 ครับ นี่ F11 ปึ๊บ กด A ครับเห็นไหมมันเข้ามาใน F11 หากคุณจะเอา3ปุ่มพร้อมกันคุณกด F10 เห็นไหม F10 F9 เห็นไหมมันเข้ามาหมดเลย นี่คือการตั้งมาโครนะครับ มาโคร03หลังจากนั้นคุณก็กดกลับเลยครับ เห็นไหมครับมาแล้ว macro 03 F11 เหมือนกับ macro 04ไหมครับ ง่ายใช่ไหมครับนี่คือตั้งค่าเอาเป็ดเหลืองมาใช้นะครับแล้วผมก็จะกดเลือกใช้ macro F11 เห็นไหมครับมันมาแล้ว macro 03สำหรับขั้นตอนนี้ก็คือเราเข้าไปในริวจิงครับ แล้วก็เข้าไปในเกมของเรา <laughs> มันยังแตกไฟล์ไม่เสร็จนะครับสังเกตเนาะ ยังแตกไฟล์ไม่เสร็จ ค่อนข้างนานนะครับไม่ได้เปิดเล่นนานนะไอเกมเนี้ย เซลดานะเพราะว่า มันเล่นไม่สนุกครับเพราะว่าเครื่องเราน่ะมันเป็น handheld ใช่ไหม ROG มันต้องได้ mod หลายตัวมากถึงจะให้มันเล่นเกมสนุกนะครับเกมนี้ ผมเล่นแล้วรู้สึกว่า SPF มันไม่ลื่นนะครับ ถึงจะเปิดเป็นเหลืองเข้าช่วยก็ยังรู้สึกว่าเล่นไม่ลื่นนะ เหมือนเดิมครับมาทดสอบเราเปิดเป็น gamepad นะครับ สังเกตนะตรงนี้เป็น gamepad นะเปิด gamepad แล้ว หลังจากนั้นก็กด M2 ด้านหลังครับแล้วก็กด RT 1ครั้งเห็นไหมเต็มจอแล้วครับ ไม่งงใช่ไหมครับที่ผมแนะนำมา มัน เกมนี้มันค่อนข้างที่จะเข้าช้านะครับตามที่ว่าผมสังเกตมาเนี่ย งงนะปกติก็เข้าได้ปกติเลยแต่ว่าวันนี้มันช้าเนาะ เดี๋ยวผมจะลองออกก่อนนะครับจากไอ้ตรงนี้เกมนี้ น่าจะเป็นเพราะเกมนะ หลังจากที่ไปเล่นเกม Where Winds Meet มานานนะไม่ได้มาแตะมันเลย มาเลยครับ ยังไม่ออกหลุดยังไม่หลุดออกไป เดี๋ยวลองปิดตรงนี้ก่อนเนาะ CPU boost มันทำให้เครื่องเราทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ CPU boost มันเร่งให้ SPF สูงแต่ว่าเครื่องจะทำความร้อนสูงมาก ข้อเสียก็ประมาณนี้ครับ ไม่ออกแปลกดีครับ ปกติก็กดปุ๊บปุ๊บก็หลุดแล้ว อ๋อผมลืมไปครับ เกมเซลดาเนี่ยผมจะเล่นในซูยุโอ้ผมลืมตรงนี้ ผมน่ะจะปรับให้เล่นในซูยุเท่านั้นนะครับเกมเซลดาต้องขออภัยทีครับ ทีแรกก็ไม่คิดว่ามันจะ ขนาดนี้เนาะว่ามันเข้านานเข้ายังไงอ่ะ ก็คือปกติเล่นในซูยุ <laughs> ต้องขออภัยทีครับโอ้ก็เลยงงอยู่ตั้งนานเนาะ เหมือนเดิมครับหลักการเรา เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ F2 แล้วก็ปุ่ม LT เห็นไหมครับเข้ามาแล้ว เห็นไหมครับเต็มจอเลย สังเกตดีนะนี่เต็มจอไม่เต็มจอเห็นไหมกดปุ่ม M2 ครับด้านหลังสังเกตนะ M2 นะนี่ M2 อยู่ทางด้าน ขวามือนะครับทางนี้นะ M2 อยู่ทางนี้ถ้า M1 อยู่ทางนี้ M1 จะคือเป็น Desktop เท่านั้นนะ สำหรับการดาวน์โหลดเกมนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆน่ะสามารถหาดาวน์โหลดได้อยู่แล้ว หากที่เรายังไม่ทราบว่าจะโหลดยังไงนะครับ ลองถาม ChatGPT ดูนะครับ พวก AI นะครับ เพราะว่าจุดนี้มันจะตอบโจทย์ทุกคนไวกว่านะครับ หากว่าผมจะมาสอนน่ะ วิธีดาวน์โหลดน่ะ ผมกลัวช่องผมปลิวครับ จุดนี้นะ เชื่อว่าหลายท่านก็น่าจะสงสัยอยู่นะว่าดาวน์โหลดยังไงนะนี่ครับมาเข้าไปแล้วใช่ไหมนี่กด M2 แล้วก็กด L1 เหมือนกันครับ กด M2 แล้วก็ LT ด้านนี้นะครับ มันจะเป็นการใช้เป็ดเหลือง ตรงนี้เห็นไหมเป็ดเหลืองมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเป็ดเหลืองมาแล้วเรียกเป็ดเหลืองมาใช้เห็นไหมครับ หลักการคล้ายคลึงกันครับ โอ้ผมไม่ได้ตั้งค่าจอย <laughs> โอ้ยผมลืมขอโทษทีครับ เดี๋ยวขอตัวมาเซตตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะนี่เข้าตรงนี้ก่อนแล้วก็ config ตรงนี้ ลืมอีกแล้วโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวครับ ช่วงนี้เล่นเกมWhere Winds Meet นะครับ ใครได้เล่นกันแล้วบ้างไหมครับ เกม Where Winds Meet สนุกมากนะครับ อยากจะบอกแบบนี้ ขั้นเข้ามาตั้งค่าตรงนี้ก็อย่าลืมมาเปลี่ยนตรงนี้หน้านะครับเปลี่ยนตรงนี้เป็น x นะ เปลี่ยนตรงนี้เป็น a นะครับ มันจะสลับนะ a แล้วก็ตรงนี้คือ b ตรงนี้คือ y นะครับ อย่าลืมมาเปลี่ยนด้วย เพราะว่ามันสลับครับ นี่เห็นไหมได้แล้ว นี่นะครับมันได้แล้วเห็นไหมเหมือนเดิมครับเข้ามาตรง save เราแล้วก็ตรงนี้อ่ะปรับจอเต็มครับเหมือนเดิม เพิ่ม CPU boost ด้วยนะครับ อย่าลืมให้มันทำงานเต็มประสิทธิภาพ เร่งความเร็วขึ้นไปครับ เร่งความเร็วของเครื่องแล้วก็ทำความร้อนขึ้นมา นี่เห็นไหมภาพก็ประมาณนี้ครับ สว่างจ้าในเกมก็สว่างจ้า ตัวจริงก็สว่างจ้านะแต่ลดแสงลงให้ คุณเห็นอุณหภูมิไหมครับอ่ะตรงนี้อ่ะโอ้น่าจะไม่ชัดเนาะนี่เอาตรงนี้เลย มันสว่างเกินไปเนาะเดี๋ยวหาจุดร่มๆหน่อย นี่ให้มองเห็นอุณหภูมิเครื่องครับ โอ้โห มันค่อนข้างสูงอยู่นะ นี่หาที่หลบซ่อนเนี่ยก็70ครับประมาณนี้ แต่ว่า SPF น่ะ มันมีการขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มีการเหวี่ยงอยู่นะ ภาพมันจะตัดชัดบ้างตัดเบลอบ้างนะครับ นี่ประมาณนี้ หลักๆเกมนี้มันรันอยู่ที่ 30 SPF นะครับ แต่ว่าเราลง mod ที่เป็น60 SPF ไว้ เกมนี้ผมก็ ไม่ได้เล่นครับ ก็คือ ไปเล่นเกมอื่นนะ เพิ่งจะ มีเพื่อนที่ทักมาส่วนตัวนะครับ ถามเกี่ยวกับ เราไม่มีเมาส์ไม่มีคีย์บอร์ด แล้วจะตั้งค่าให้มันเต็มหน้าจอยังไง ผมก็เลยมาแนะนำวิธีใช้ปุ่ม M1 M2 นะครับ M1 M2 ก็คือการทำให้มันเต็มหน้าจออย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ ใช้ M1 M2 นะ หลักๆก็คือ M1 M2 จะใช้คล้ายๆกับ Desktop แล้วก็โหมด Gamepad แต่มันจะแตกต่างตรงที่ปุ่มพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นการใช้ประเภทเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงกันนะครับ หากไม่เคยได้ใช้เนาะ ผมทำไมไม่ใช้โหมด Desktop นะครับ เพราะว่าเมาส์ผมมันเลื่อนครับ นี่เห็นไหมมันเลื่อนนะ มันเป็นเพราะไอ้ตัวนี้ครับผมเคยซื้ออนาล็อกมาเปลี่ยนแล้วเห็นไหมมันไหลเลย เห็นไหมมันติ้งติ้งติงแตงเลย มันพังนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่ได้เข้าร้านไปซ่อมเลย เพราะว่าผมมองว่าค่าบริการหลังจากมันหมดประกันแล้วมันค่อนข้างแพงครับ ก็เลยจะมาแชร์วิธีตั้งค่าให้มันเต็มหน้าจอในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่เพื่อนๆนะครับ หากใครถามว่าโหลดเกมที่ไหนนะครับ ผม บอกไม่ได้นะครับว่าโหลดอยู่ที่ไหน เพราะว่ามันเป็นเกมที่ มันเป็นเว็บไซต์ที่ผิดนะครับ มันผิด เขาจะเรียกว่าไม่มีผู้พัฒนาเว็บไซต์ มันจะเป็นการโหลดเถื่อนนะครับ แต่หลักๆก็คือคุณต้อง save ตัวเองนะครับ เรื่องมัดแวร์เรื่องไวรัสนะครับ อันนี้คือผมออกมาแนะนำวิธีเฉยๆนะครับ ว่าให้มันหน้าจอเต็มประมาณไหนเห็นไหม แล้วก็เรียกเป็ดเลี้ยงออกมาใช้ นี่จะเรียกออกมาให้ดู นี่เหมือนที่ผมตั้งไว้เห็นไหมครับ ตรงนี้ 60 fps สังเกตนะ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมขอคนนั้น1ไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ช่อง Josh YouTube ด้วยครับ หวังว่าผมจะหา ทริคการปรับและก็ ตั้งค่าใหม่ๆ มาให้พี่เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ขอบคุณครับ